สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มองไปข้างนอกเห็นไหมคะ ตอนนี้ จะค่ำแล้วนะคะ แต่ดูสิมองไปไม่เห็นอะไรเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม ไม่เห็นตึก ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ขมุกขมัว มันไม่ใช่หมอกค่ะเพื่อนๆ ฝุ่น ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ เป็นข้างบนก็จะเป็นโน่นเห็นไหมนกเหล็กบิน เราก็มายืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เนาะ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ บรรยากาศแบบนี้ เห็นไหม ปกติ ถ้ายืนอยู่บริ- บริ- บริเวณนี้มองออกไปก็จะมองเห็นไกล วันนี้ไม่เห็นอะไรเลย ก็นี่แหละค่ะ บรรยากาศ หน้า เขาเรียกว่าอะไร หน้าแล้ง อันนี้ตอนนี้ก็เรียกหน้าแล้งนะ ต้องรอให้มีฝนเมื่อไหร่ก็ มันก็จะมาชำระล้างฝุ่นออกมาแล้วก็จะดีมากๆ แต่ตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงตอนนี้หกโมง อากาศจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะ ก็จะมีแสงแดดบ้างนิดหน่อยประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ พื้นที่ไหนเป็นอย่างต่างจังหวัดคงไม่มีนะคะเพื่อนๆเนาะ แต่บริเวณ อ่า ในเมือง ยิ่งถ้าเมืองใน ในเมืองลึกๆนี่ก็คงจะ จะ จะหนาแน่นเหมือนกันนะ แต่เราไม่ ช่วงหลังมานี่เราก็ไม่ค่อยได้เข้าไป เพราะว่าอย่างเงี้ย จะเดินทางไปทีนึงแล้วก็ อืม ต้องไปใส่หน้ากากอนามัยบางทีมันก็ไม่สะดวก หายใจไม่ทั่วท้องค่ะเพื่อนๆ ก็มา มาทำวิดีโอตรงนี้ให้เพื่อนๆชมนะ ว่านี่แหละบรรยากาศ แต่พระอาทิตย์ลูกกลมโตนะ พอเรา พอเราถ่ายรูปไปมันจะไม่เห็นชัดนะคะ แต่จริงๆลูกกลมๆโตๆสีส้มเลยนะคะเพื่อน ธรรมชาติก็ยังมีอะไรมาให้เราได้ชมนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นท้องทุ่งนานะ แสงพระอาทิตย์ขึ้นลูกโตๆมันจะสวยมากเลย กล้องเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายเห็นดวงพระอาทิตย์ลูกสวยๆได้จริงๆนะ มันอยู่ที่กล้องเราด้วยนะคะ ถ้ากล้องสวยมันจะสวย เห็นเพื่อนๆบางคนนะคะไปถ่ายท้องทุ่งนาออกมาแล้วจะสวยมาก สวยจริงๆ เราก็ดู ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ทำคลิปหรือทำภาพนิ่งมาให้เราชมธรรมชาติต่างจังหวัด บางทีก็มีทุ่งต้นตาลอย่าง อย่างเพชรบุรีขอเอ่ยนามนะ ที่เพชรบุรีก็จะมีต้นตาล ทุ่งต้นตาลนี้แล้วพระอาทิตย์ขึ้นดวงโตโอ้งามมาก แล้วก็มีทุ่งนานาข้าวสีเขียวนะ เป็นบางพื้นที่ก็จะมีข้าวนาปัง โอ้โหสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติก็ยังมีอะไรมาให้เราได้ ได้ชมของเขานะ มันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ แต่มองไปจริงๆแล้วพระอาทิตย์ดวงโตกลมสีส้มเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ วันนี้ก็มาพูดคุยเหมือนเดิม ไม่มีสาระก็คุย ทำคลิปส่งเจ้านายนะเพื่อนๆ มีอะไรก็ทำไป <laughs> มีอะไรก็ทำไปลงไปอย่างเพื่อน ของเราไม่ค่อยมีสาระเห็นไหมแสงพระอาทิตย์สีส้มสวยงามนะขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนะคะพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ